สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
โดนไหมฮะโดนจุดไหมฮะ
โดนครับพี่หมอ ตรงนี้ตึงอยู่เลยฮะตรงนี้เลย
ตึงอยู่เลย
ครับคุณมาริโอถ้าเกิดคุณเจ็บคุณไม่ต้องอดทนไว้นะฮะเป็นพระเอกก็เจ็บได้นะฮะคุณบอก
ไม่ต้องห่วงผมร้องแน่ฮะถ้าเจ็บ
คุณก้องปิยะฝากความเป็นห่วงมานะฮะเดี๋ยวอดไปเล่นภาค3ไม่ได้นะฮะ ไม่มีนะ
ขอได้อีกฮะกดได้
มันก็จะ รู้สึกว่ากดตึงไปที่ตรงบริเวณของคอนะครับ
นี่มันในเส้นปัตตาคาตนี่ครับหมอ
อ๋อ เส้นอะไรนะฮะขออีกรอบหนึ่ง
เส้นอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องครับเส้นเขาเรียกว่าลมปลายปัตตคาตครับ
ลมปลายปัตตคาต
ที่ทำให้
คุณโอ้ทำไมคุณรู้ได้ไงครับเนี่ย
ผมหมอหลวงอะพี่
อ่ะก็ถูกเขาก็หมอหลวง
ก็จริงนะ ก็ถูกต้อง <laughs> คุณก็จะเป็น specialize ทางการนวดนะครับชอบนวดใช่ไหม
ตอนนี้สีหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะ
เดี๋ยวคุณมาสุคุณเตรียมตัวนะคุณปวดเมื่อยตรงไหนนะ
ก็จะมีอาการจากตรงที่บ่านะครับก็จะมีภาวะเรื่องของตึงคอด้วยทีนี้ผมจะนวดตรงบริเวณโค้งคอหรือว่าลมปลายปัตตคาตเส้นโค้งคอนะครับคุณโอนะครับ จะเจ็บนิดนึงนะครับแต่ร้องได้นะครับ
ลอง
ลองได้
ได้เลยลองได้
ผมถือไมค์ให้
ถ้าไม่ไหวบอกไม่ไหวขอให้บอก นะครับผม
ยังไม่มีเสียงนะ ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
โอเค
อย่าให้ผมเสียทรงนะครับผมคุณมาริโอนะครับ
เพราะว่าใช้ถึงพรุ่งนี้ด้วย ใช้ต่อด้วย
คุ้มเลย
สระกลับบ้านสระครับ
อ๋อ ขอโทษครับผม
โอ้แต่คือผมเนี่ยขออนุญาตพูดในฐานะผมเป็นคนชอบนวดเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเจออย่างเงี้ยผมแบบก็ซีดนะแต่ว่ามันจะแบบหลังจากนั้นมันจะคลาย
อืม
นะฮะ
กดบางทีแบบขึ้นหัวหรือไม่ก็ลงสะบักนะครับปวดร้าวไปถึงปลายแขน
ถูกต้องถูกต้อง นะครับตอนนี้หน้าคุณมาริโอนะครับไม่รู้ว่าบ่งบอกอาการไม่ถูกเลยตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะ โดนจุดอยู่
แต่ผมว่า คืออันเนี้ยเป็นคล้ายๆเรียกว่าการนวดแก้อาการ
ครับ
ใช่ไหมฮะนวดแบบว่าเมื่อกี้รอบแรกที่กดตรงบ่าเหมือนเช็คก่อนนะครับว่าตึงอะไรยังไงบ้างแล้วค่อยมาแก้อาการนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแก้อาการที่เป็นตรง
เออ
วันนอนตะแคงนิดนึง
นอนตะแคงครับผมนี่ไม่ใช่ภาพที่หาดูง่ายๆนะมาริโอมานอนตะแคงกลางตล รากอนแบบนี้นะ
โอ้สักชั่วโมง สักชั่วโมงกำลังสวย
เจ็บที่เป็นตำแหน่งไหนครับ
เออแถวๆเนี่ยครับ
สลักเพชร
มันรู้เลย
มันรู้สลักเพชรผมเป็น
อันนี้คือสะโพกไม่ใช่หลังนะครับ
เอาเหรอครับ
อ๋อ
หลังดีขึ้นแล้วครับคุณหมอตอนนี้มันมาสะโพกครับ
แสดงว่ามันร้าวไปที่สะโพกครับปวดหลังส่วนล่างแล้วก็ร้าวมาที่สะโพกครับซึ่งมันเป็นกลุ่มของตัวมัดกล้ามเนื้อกดทับบริเวณเส้นประสาทนะครับ
เป็นมัดกล้ามเนื้อสปาไกที่แปด โอ้
ไม่เคยเรียนเลยที่หมอหลวง
โอ้โหคุณโบผมว่าคุณต้องฟินอ่ะตอนเนี้ย
อันนี้สาธิต ก่อนนะครับสาธิตบอกว่าดูกล้ามเนื้อตรงนี้ก็จะตึงนิดนึง
เราจะนวดกันจนห้างปิดเลยนะครับวันนี้ นะ คุณหมอบอกอยากจะรักษา นะฮะ
ตรงบริเวณนี้จะมีประมาณ3จุดนะครับเป็นหลังส่วนล่างนะครับกดตรงบริเวณกล้ามมัดกล้ามเนื้อที่มีอาการเจ็บที่มันจะร้าวลงไปข้างล่างนะครับกดแล้วก็จะร้าวลงไปข้างล่าง
คุณมาริโอนอนอยู่ตรงนี้แหละนะฮะแล้วเราก็จะมูฟไปจุดอื่นกันดีกว่านะฮะ
รอผมด้วยเนี่ย
อ่ะจุดสุดท้ายแล้วคุณหมอบอกจุดสุดท้ายแล้วกดลงไปสลักเพชร
ใช่ครับจาก
สะโพกสะโพก
เส้นประสาทมันจะลากจากตรงนี้ครับแล้วก็มาร้อยตรงที่บริเวณสะโพกตรงนี้ครับทำให้เขามีอาการร่วมด้วย
นี่นะฮะเส้นนี่คือคุณหมอบอกว่าจะลากจากข้างหลังลงมาสะโพกดีไม่ม้วนไปข้างหน้าคุณโอ
โอ้ยโอ้ย มันจี๊ดครับ แต่ดังนั้นมันจี๊ด
คุณเอาแบบให้เดินได้นะครับผม
เปลี่ยนคนไหมครับแบบว่า
ไม่ไหวแล้ว
ให้พี่ทอมแพ้มาบ้างไหมฮะ
ไม่ไหวแล้ว จีลงขาแล้วฮะ
แล้วก็ตรงนี้3จุดแต่อันนี้เป็นสาธิต
อ่ะเรียบร้อยนะครับเอาปรบมือให้คุณมาริโอนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับคุณหมอบอกว่าวันนี้นวดข้างเดียวพรุ่งนี้มาใหม่
ผมอ่ะ ครับคุณมาริโอเดี๋ยวตอนเลิกเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมา test กันเดี๋ยวมา test กันนะฮะโอเคโอ้โหคุณมาริโอ
โอเค เป็นไงบ้างครับสบายไหมฮะ
เออใส่รองเท้ายังผิดข้างนะตอนนี้
เรียกว่า
สมดุลเปลี่ยนไปเลย
สมดุลเปลี่ยนมันทุ่มเทจริงๆนะครับคุณเป็นพระเอกที่แบบ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน